ศีล 8 เป็นการรักษาศีลในระดับที่สูงกว่าศีล 5 ซึ่งศีล 8 มีบทบัญญัติที่ครอบคลุมทั้งการกระทำทางกายวาจาและใจเพื่อให้ผู้ปฏิบัติสามารถดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์และสงบสุขได้ศีล 8 มีดังนี้ บัญญัติของศีล 8 1. ปาณาติปาตาเวรมณี ละเว้นจากการฆ่าสัตว์หรือทำร้ายสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย 2. อทินนาทานาเวรมณี ละเว้นจากการลักทรัพย์หรือการเอาสิ่งของที่ไม่ได้รับอนุญาต 3. อพรหมจริยาเวรมณี ละเว้นจากการประพฤติผิดทางเพศ รวมถึงการงดเว้นจากการร่วมประเวณี 4. มุสาวาทาเวรมณี ละเว้นจากการพูดเท็จหรือการพูดคำหยาบคาย 5. สุราเมรยะมัชปะมาทัฏฐานาเวรมณี ละเว้นจากการดื่มสุราและเสพสิ่งมึนเมา 6. วิกาลโภชนาเวรมณี ละเว้นจากการรับประทานอาหารหลังเวลาเที่ยง 7. นัชฌานัชคีตวาทิตวิสุทธัสนาเวรมณี ละเว้นจากการดูละครดนตรีการเต้นรำและการเล่นสนุกสนาน 8. อุจจสยนามหาสยนาเวรมณี ละเว้นจากการนอนหรือใช้อุปกรณ์นอนที่สูงหรือหรูหรา การปฏิบัติศีล 8 การปฏิบัติศีล 8 เป็นการเพิ่มพูนความบริสุทธิ์ในจิตใจและชีวิตทำให้มีความสงบสุขและพร้อมที่จะฝึกสมาธิและวิปัสสนาได้ดียิ่งขึ้นศีล 8 มักถูกนำไปปฏิบัติในช่วงวันพระหรือการเข้าร่วมปฏิบัติธรรมในวัดเพื่อเสริมสร้างความเคร่งครัดในการปฏิบัติธรรมและเป็นการสร้างบุญกุศล สรุป การรักษาศีล 8 เป็นการสร้างพื้นฐานที่ดีในการปฏิบัติธรรมและเสริมสร้างความบริสุทธิ์ในชีวิตการปฏิบัติตามศีล 8 ช่วยให้เรามีชีวิตที่มีความสงบสุขและพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่การพัฒนาจิตใจได้อย่างเต็มที่